คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องต้มยำลำซิ่งโดยในวันนี้ชมพู่อารยาต้องแสดงฝีมือการเป็นหมอลำซึ่งเป็นบทบาทที่สำคัญของตัวละครที่ได้รับและเนื่องจากมีการฝึกซ้อมก่อนเปิดกล้องมาเป็นอย่างดีทำให้มาถึงเวลาถ่ายทำจริงชมพู่นั้นเพียงแค่ทบทวนนิดๆหน่อยๆก็สามารถถ่ายทำได้ชาลุย แอะ นั่นน่ะหน้างงๆ ถามอยู่ตลอดเวลา อุ้ยตายตายแอบซ้อมอยู่ห่างๆ แอะจะชมพู่คะ เจ๊ขอเตือนว่าลักษณะนี้ถ้าไม่รีบถ่ายคงต้องโดนใครบางคนเสียบแทนแน่ๆค่ะเนาะอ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 ัง คุณผู้ชมคะในขณะที่บนเวทีกำลังง่วนอยู่กับการซักซ้อมในอีกมุมหนึ่งกลับมีใครบางคนที่ไม่สนใจสิ่งแวดล้อมรอบตัว เพราะมัวแต่นอน แอะ ไหนๆก็หลับลึกขนาดนี้แล้วทีมงานคะเจ๊ว่าเอาผ้าห่มกับหมอนไปให้พี่เขานอนให้สบายอุราไปเลยดีกว่าไหมคะเนี่ย คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องบ่วงของค่ายบรอดแคสต์ไทยเทเลวิชันและตอนที่เจมาถึงนั้นก็เป็นเวลาที่ผู้กำกับกำลังซักซ้อมบทบาทให้กับนักแสดงอยู่พอดี
นะเดี๋ยวแม่แม่ติ๋มขยับขึ้นไปข้างบนนิด หล่อนจะว่ายังไง
อ้ออ้อ โปรดสังเกตสีหน้าและแววตาของผู้กำกับ อืมอืมตาจิกซะเยอะกว่านักแสดงอีกนะคะพี่เอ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  คุณผู้ชมค่ะแม้ผู้กำกับ แอะ ดูจะมีอารมณ์ร่วมในบทบาทเกินนักแสดงไปเยอะเลย แต่การซักซ้อมก็ยังคงดำเนินกันต่อไป
แม่ติ๋มแม่ติ๋มวางวางแม่เนื่อง
เอาพี่เหมียวโทษทีค่ะไม่มีคำว่าพระองค์เอง
พอไหมพอไหม นั่งยืดขา นั่งนานไป
เออเออซ้อมเนิ่นนานซะจนใครบางคนตะคริวรับประทาน ช้าตั้งแต่ขาไปยันนิ้วเท้า ลุกทีก็ร้องโอดโอย โธ่ ช่างไม่มีใครเห็นใจผู้อาวุโสกันบ้างเลยละคะเนี่ย คุณผู้ชมคะฉากต่อไปเป็นฉากที่พระนางอย่างโลมและริต้าต้องแต่งงานกันซึ่งทั้งคู่นั้นต้องสร้างอารมณ์เบิกบานให้สมกับเป็นคู่บ่าวสาวที่แสนจะมีความสุข อ่าอ่า แต่ละคนหน้าตาดูมีความสุขมาก หลับสับประงกพริ้มไปถึงไหนตอนไหน แอะ พระเอกนางเอกคะ เจ๊ว่าไปนอนให้เป็นเรื่องเป็นราวกันไปเลยนอนอิ่มแล้วค่อยกลับมาทำงานต่อดีไหมคะเนาะอ่ะอ่ะอ่ะ